สวัสดีแต่เช้ามืดนะทุกคน วันนี้ มากรีดยางนี่ นี่ มากันแต่เช้านะทุกคน อืมมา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  เนี่ย เห็ดโคนนะทุกคน โอ๊ย อันนี้อย่างนี้แหละเรามาแล้วเราไม่ได้พกอะไรมาเพราะเรามากรีดยางกัน อืม อุ้ย งามเลย ชุด นี่ทุกคน เนี่ยบางทีอะ เราก็มาหาอยู่หากินเราก็หมานกัน อ่า นี่แหละ ชีวิตชาวบ้าน ชีวิตบ้านๆนะทุกคน เนี่ยมื้อเช้านี่ก็เราก็ ไม่ต้องซื้อกับข้าวกันแล้ว เนี่ย ถ้าเขาไม่บางก็คงไม่เจอนะเนี่ย ว่าเขาจะเป็น อีกพัน เนี่ย เดี๋ยวเราไปเอาใบเหลา ดินออกจากบ้าน เราไม่ได้เอาอะไรมา โอ้ งามเลย อย่างงามเลยเนี่ยอันนี้ เนี่ย เนี่ยอุปกรณ์เราก็ นี่นะทุกคน เออแล้วละเพราะเจ้า โอ้ถ้าไม่มาวันนี้มันก็คงจะ เท่าทิ้งหมดนะ มาเก็บดูพ่อ ฟ้าก็แจ้งนะทุกคน เราจะรีบกลับไปหุงข้าว ทำกับข้าวให้สองอาหลาน เนี่ย เนี่ย กำลังดอกหนุ่มๆเลย นี่ก็เห็ดนะ ดูเนี่ย เก็บมา เก็บ จะสวย จงค่อยได้เย็บอยู่นะมันนี่กะ แล้วป่ะ นี่นะทุกคน เห็ดนะเนี่ย เนี่ย เก็บเก็บ ต้องปิดแบต เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะนี่ นี่ นี่ เราก็ได้อาหารไปมื้อหนึ่ง มื้อสวยของเรา นี่ เนี่ยทุกคน ดอกงามเลยนะ ชืบ ชืบ บ้านเราไม่เห็ดโคนออกก็เห็ด ไอ้นั่นเนาะ เห็ดละโงก เนี่ยดูทุกคน โอ้ดอกใหญ่เลยอันนี้ เนี่ย อืมโอ้เต็มโป๊ะแล้ว เต็มกระโปะยางนะทุกคน เนี่ย โอ้ได้เยอะอยู่นะ อันนี้คือเราไม่มี ตะกร้ามีแล้วเพราะว่าเรามากรีดยางเราเจอกันเนาะก็เลย เก็บมาเลย
โอ้ย
เออก็เห็นเขาก็รอเจ้าอยู่นี่แหละ
ไม่เห็น
ดู คนเป็นหมู่อยู่เลย โอ้เต็มโป๊ะอย่างแล้วปะเนี่ย เราอยากให้พ่อไปดูตรงที่ค่อยว่า มองเว้านี่แล้ว จังบัดพลืดอยู่บ่ อืม
เติมนะ
อืม เมียนี่ สวยกันไม่ทันเขา สวยกัน เขาเขาเก็บก้อนไม่รู้เคยเถอะ เชื่อกระโปะใช่เพราะ ต้องน้อยอันนี้ มีได้บงมาหันเลยฝาไม่เห็นบ่ โอเคมีเอาบ่ โอ้ บานเต็มโป๊ะเลย อืม โอ้ อ่ะ อ่ะ ไป โอ้สว่างแล้วนะเราต้องรีบกลับแล้วนะพ่อนั่น แจ้งแล้ว เรากำลังสวยเลย สว่างไวมาก คือถนนที่เรากลับนะทุกคน เนี่ย ช่วงหน้าฝนพอดี ไอ้ เพื่อนเอาดินมาใส่ใหม่งบประมาณปีนี้เนาะมันก็เลยทำให้ดินน่ะดินเหนียว มันก็เลยไปยากหน่อย อืม โอ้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  โอ้ แต่ก็ไม่ลำบากเท่าทางไป สวนแอดเวนนะเพราะว่ามันสวนเราอยู่ใกล้มันระยะใกล้หน่อยถ้าไกลเหมือนของเขาก็โอ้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  ต้องระวังนะทุกคนอืม อืม โอ้สว่างจ้าแล้วอยู่ในบ้าน